มังกรเนี่ยแสงสว่างรอคุณอยู่ในช่วงครึ่งปีหลัง โดยเฉพาะปลายปีและเขาจะกลายเป็นราศีที่ติดอันดับคนดวงดี
อืม ค่ะ
ในช่วงครึ่งปีหลังเลยนะ
โอ้ ราศีต่อไปค่ะหมอช้าง
สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมนะฮะ
ค่ะ
ราศีกุมเนี่ยเป็นราศีที่พระราหูเข้า
โอ้ เอ๊ตกลงคำนี้เนี่ย
นะครับ
เข้าแบบดี เข้าแบบไม่ดียังไงคะ
คือต้องบอกว่าคือราศีกุมเนี่ย เรื่องมันซับซ้อนหน่อยนะครับ มันเป็นราศีที่ ดาวเสาร์เข้าอยู่ณตอนนี้นะฮะที่เราออกอากาศอยู่เนี่ย
อืม
ดาวเสาร์อยู่กับราศีกุมเนี่ยอยู่มาตั้ง จะ2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
นะครับดาวเสาร์เป็นดาวแห่งปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บความผิดหวังเสียใจคือ ง่ายๆเวลาดูดวงเนี่ยฮะไอ้ดาวที่เราเซ็งๆเนี่ยคือดาวเสาร์
อ๋อค่ะ
นะครับ ข่าวดีก็คือว่าปี68ในดาวเสาร์จะออกจากดวง
ค่ะ ก็ดีสิคะ
นะครับ ดีแต่ว่าพอออกปุ๊บมันมีราหูเข้ามาแทน
อ้าว
คือดวงคนน่ะสิ่งที่ทำให้คนต่างกันคือต้นทุนของบุญกรรมใช้คำนี้ถ้าคนแบบทำสร้างบุญสร้างบารมีมาอยู่ตลอดเนี่ย เวลาดาวร้ายๆเข้ามาเขาก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
ค่ะ
คือพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีใครชอบ ในสมัยโบราณนะ
ค่ะ
คือต้องบอกกันว่า ยุคสมัยที่เปลี่ยนเนี่ย คำพยากรณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับอย่างสมัยโบราณเนี่ย1 LGBTQ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เปิดเผย ถูกไหม
ค่ะ
ดวงใครเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ก็อาจจะบิดเบือนอืม
ตำราเขียนว่าแบบดวงไม่ดีแย่
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับในยุคนั้น
ค่ะ
นะครับหรือสมัยก่อน ใครไปแต่งงานกับต่างชาติอะไรเงี้ยโอ้โหมันเป็นเรื่องแบบ
แปลกใหม่มากอะ
ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ต้องห้าม
อะไรแบบเนี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งไม่ต้องอะไรง่ายๆอย่างผู้หญิงออกมาทำงาน
ค่ะ
เป็นพิธีกรอะไรก็ไม่ได้ต้องอยู่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
ถูกไหมต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ค่ะ
อะไรแบบนี้เนี่ย พอยุคสมัยมันเปลี่ยนเนี่ยความน่ากลัวของพระราหูน้อยลง นะครับดังนั้นใครที่โดนหมอดูทักว่าราหูเข้าในยุคนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเสีย
อืม
นะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ย มันมี option ของพระราหูเกิดขึ้นเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะพระราหูเนี่ยคือเงาคือสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเรามีโลกเสมือนเยอะมากเรามีปัญญาประดิษฐ์เกิดขึ้นเรามีเงินที่จับต้องไม่ได้
อืม
ก็คือพวกคริปโตทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับเรามีธุรกิจที่เป็นออนไลน์ซึ่งไม่มีหน้าร้านอะไรอยู่เลยเนี่ยนั้นเนี่ยกลุ่มราศีกุมเนี่ยถ้าเราโฟกัสชีวิตไปตรงนี้เนี่ยจริงๆราศีกุมมันเป็นราศีแห่งเทคโนโลยี
ค่ะ
นะครับคนดังๆในโลกนี้ที่เป็นแบบ
นักคิดค้นอะไรต่างๆ
บิดาพวกนั่นแหละที่เพิ่งบริษัทที่ทำการ์ดจอเพิ่งมาไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็เกิดราศีกุมนะ
อ๋อก็คือแบบว่าคนที่มีหัวทางด้านเทคโนโลยี
ร วยมากอ่ะทำ AI เนี่ยดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็
ไปจับทางนั้นดีไหมคะ
คือทางนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะมีความรู้เรื่องนี้
แต่ว่าคุณหมอแนะนำว่าหนึ่งไม่ต้องตกใจคือมันจะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้ตื่นเต้นแหละแต่ว่าลองตั้งสติดีๆจริงๆทำบุญทำทานเนี่ยทำได้เลยนะคุณผู้ชมไม่ต้องรอต้นปีปลายปีใช่ไหมคะหมอ
คือเรื่องดีๆเนี่ยมันทำได้ทุกวันเนี่ยถูกไหม
ค่ะอืม
เรา อยากจะช่วยเหลือใครเราอยากจะทำอะไรให้มันเป็นกุศลเนี่ยทำได้ทุกวันเพียงแต่ว่ากลุ่มราศีกุมเนี่ยก็อาจจะฝาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าเรื่องงานเนี่ยก็อย่างที่บอกโฟกัสเรื่องพวกนี้ไป
ค่ะ
นะครับโฟกัสเรื่องการเดินทางไกลเรื่องต่างประเทศจะดีมาก
อืม ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ เรื่องทำบุญก็แนะนำว่าควรทำบุญที่มันเป็นแบบอะไรที่มันสว่างสว่างหน่อยคือข้อเสียพระราหูมีบางประการครับก็คือว่า
อืม
มันเป็นดาวแห่งแบบธุรกิจสีเทา
ค่ะ
นะครับอะไรที่มันเทาๆ
อืม
หรือแบบอะไรที่มันเป็นแบบอบายมุขเนี่ยอันนี้ต้องระวังเพราะราหูหมายถึงกลางคืนด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเนี่ยคนเจอราหูเข้าเนี่ยก็ทำบุญด้วยปัจจัยแห่งแสงสว่าง
อืม
นะครับหลอดไฟค่าไฟน้ำมันตะเกียงอะไรแบบนี้นะครับก็คุณสบายใจอันไหนก็ทำไปอันนั้นนะครับส่วนความรักกับสุขภาพฝากเตือนนะครับเพราะว่า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
มันเป็นราศีที่ถ้ามีก็จะเป็นความแตกต่างในเชิงความรักแล้วก็คนเราพอดาวแห่งกลางคืนมันเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราก็จะอยู่ดึกๆนะ
อื
นะครับดึกๆไม่นอน
ม อืมนอนไม่หลับคิดเยอะค่ะ
นะครับ อะไรแบบนี้นะครับดังนั้น ใครที่อยู่ในกลุ่มราศีกุมเนี่ย ก็ไปออกกำลังซะนะครับ
ค่ะ
เล่นกีฬาทำอะไรที่มันแบบเป็นจริงเป็นจัง
ค่ะ
คือ ดาวดวงนี้เข้ามามันทำให้เราจริงจังกับชีวิตมากขึ้น
ได้ค่ะได้
นะครับถ้ามันจริงจังในด้านที่ดีก็จะเป็นเรื่องที่ดี
บอกไว้
สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนถือว่าเป็นราศีที่อย่าไปคาดหวังอะไรในชีวิตไว้เยอะเกินไปพอไปตั้งความหวังไว้เยอะเนี่ยไปเจอดาวแห่งความผิดหวังเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนแบบมีปัญหาอีกเรื่องนึงคือดาวดวงนี้มันส่งผลถ้าเป็นใน part ของการเงินเนี่ยคือเรื่องของการถูกโกง